ที่มี energy สูงมาก ก็พยายามดูดซับ energy จากเต้ยครับ
เห็นครับเห็นแล้วล่ะครับ <laughs> เอาไปคู่แล้วบ้างครับ
ครับผมขอถามเอ้ก่อนแล้วกันนะฮะชาวร็อกนะฮะ
ครับผม
เห็นบอกว่าเอ้เนี่ยมีปัญหาเรื่องการจำเนื้อเพลงนะฮะและเพลงนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับแล้วมันมีวิธีแก้ปัญหายังไงครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณสำหรับคำถามพี่ติด้วยนะกันนะครับ
ได้เลยครับยินดีครับ
ปกติเพลงนี้นะครับเป็นเพลง
ครับ
เป็นเพลงที่เอถนัดมาก
อ๋อเหรอ นี่ไง มีหลากันเองด้วย
พอดีว่าเกิดไม่ทันนะฮะถ้าเกิดทันนี่จะร้องได้ทุกเพลงนะฮะ
ครับ ครับอ่ะ
ครับผมค่อนข้างยากการใช้ภาษาการร้องนะฮะแล้วก็ที่สำคัญมีไอ้จิ๊บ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 จุ๊บกุ๊บกุ๊บกิ๊บอะไรมัน
อะไรครับเนี่ย
มันเยอะครับแล้วมันเหมือนกันนะครับ ครับเลย
อ๋อ
คือก็ต้องซ้อมมาซ้อมเยอะๆ
ต้องซ้อมเยอะๆโอเคครับ
ครับผม ซ้อมหนักๆครับผม
อ่ะแล้วถามทางเบนซ์มานะเห็นบอกว่าสัปดาห์นี้ป่วยใช่ไหมฮะต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลเลยและตอนนี้เนี่ยดีขึ้นหรือยังครับ
ครับผม ใช่ครับ ก็มันไม่ได้ดีขึ้นหรอกครับ แต่ว่าต้องขอบคุณบุคคลคนหนึ่งครับที่บอกเป็นไว้ว่าจะป่วยยังไง
ครับ
อย่าให้ใครเห็น
อืม
จะล้มก็ล้มมันบนเวทีเนี่ยแหละครับ
ครับ
ก็ขอขอบคุณครูโรจน์ด้วยครับ
โอ้เยี่ยมมากๆเยี่ยมมากๆเลยนะครับผม
ครับผม
ครับ
เอด้วยครับผมขอบคุณคุณครูวอยนะครับทั้งหมดด้วยละกันนะครับสอนแบบ
Voice
อย่างถาโถมหนักหน่วงนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับผม
ครับ
เอาละครับ เวลากำลังจะหมดลงไปแล้วนะครับ ในช่วงนี้ผมขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง4คนและทั้งหมดเลยนะครับ